ยาย ไม่กินเขา
กินแม่มันยังเรื่องกูได้เข้าไปหาหมออยู่
เป็นอย่าง
เอา ให้กินอาหารครบห้าหมู่
หมอบอกบ่
มึงว่า หมอบอกมื้อนี้มื้อวานนี่กินอยู่หมู่หนึ่งนี่มื้อนี้กูต้องไปกินหมู่สอง
มัน
ตัวกูจะครบห้าหมู่ที่ไปกินไทยแน่น่ะบ่มีหมู่ได้ทั้งพุ่น
มันว่าแม่นหมู่บ้านแห่งชาติ
เอาเขาบอกครบห้าหมู่
หมาย หมู่คนละหมู่
เฮาหมู่หนึ่งนี่หมู่สองกูสิไปกินคุ้มพุ่นบาดนี่จักหน่อยหนึ่งสิได้ไปแล้วนี่
บ่แม่นเจ้าไปกินมาจากหมู่แล้ว
ห้องก็สิกินหมู่หนึ่งมันสิไปกินหมู่สองมื้อแรกกูสิไปกินหมู่สาม
บ่ต้องไปหมู่ใส่กินอยู่นี่ล่ะไอ้กินเนี่ยอาสารอาหารครบหาหมู่มัน
เอา
คนละหมู่
จักแล้วมาว่าให้กินอาหารครบห้าหมู่ บอกสิเนาะ กูเมียมือเศร้ากูก็จะกินเดียวกูสิไปกินพุ้นบาดนี้
มีหมู่อยู่พุ่นอยู่บ่
ไปถามยายยงยายยงบ้านเขามีจักหมู่พี่ซีว่าสันว่า วันนี้หมู่หาอยู่ไสบ้านนี่กูน่ะ คือเอา
สู้ได้หมอ
กูสิต้องไปหาหมอนี่กูเอาพวกงามพวกกระเทินนี่ล่ะ